จิต Work at Home นะขอขยับมาเป็นวันเสาร์เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ยุ่งทั้งวันนะพรุ่งนี้มีประชุม นะ โครงการวัดประชาราษฎร์สร้างสุขนะช่วงเช้า คือมันตั้งแต่เช้าแล้วแหละนะตั้งแต่ตี 3นะพระต้องตื่นมาสวดมนต์ทำวัด ทำบุญวันอาทิตย์ประชุม ภาคบ่ายมี อัดรายการ คลิกใจให้ทำ ตลอดทั้งบ่ายเลยก็เลยเกรงว่า ตอนเย็นจะร่วงซะก่อนนะ จะสอบอารมณ์ไม่ได้เหนื่อย นะ ก็เลยขอเลื่อนมาเป็น คืนนี้แทนนะ ก็อนุโมทนาบุญกับ โยมรถนะวันนี้เป็นเจ้าภาพซื้อประกันอุบัติเหตุให้กับพระ5 รูปนะ ส่วนที่เหลือมีประกันอยู่แล้วนะ มีประกันอุบัติเหตุอยู่แล้วประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตมีครบแล้ว นะยกเว้นหลวงตาที่อายุเกินแล้วเนี่ย บริษัทประกันเขาไม่ยอมรับ ไม่ขายให้อย่างนั้นเถอะนะ แต่ว่า หลวงตาก็ไม่ได้ทำงานเสี่ยงนะพระ รูปอื่นๆบางทีต้องปีนไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ช่วงนี้ทำงานกันทุกวัน นะ ก็เลยมีประกันอุบัติเหตุไว้หน่อยก็ดีนะเวลา นะ เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจะได้ ไปใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชนได้รวดเร็วหน่อยนะ เมื่อเช้านี้เราสวดกันเรื่อง ธรรมวัดเช้านะสวดเรื่องของมรรคแปดเนาะ อธิบายหน่อยที่อาตมาอธิบายบ่อยแล้วล่ะเรื่องพวกนี้นะเพียงแต่ว่า นะพระใหม่ก็มีโยมที่มาอยู่ใหม่ก็มีอย่างเงี้ยนะจะได้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะ ทำไม มรรคแปดหรืออริยอัฏฐังคิกมรรคเนี่ยนะ หรือที่เรียกกันว่าทางสายกลางเนี่ยจึงเป็น ทางที่จะ นำไปสู่ ความพ้นทุกข์นะหรือเป็นเหตุให้เกิดนิโรธคือการ ดับทุกข์นะ แล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่ว่า จะตรัสไว้ที่ไหนก็จะตรัสเรื่องของมรรคแปดไว้เยอะมากนะ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยนะ หรือเรียก ภาษาบาลีหน่อยก็เรียกว่ามัชฌิมา นะตัวมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนะ ปฏิปทาคือทางดำเนินของจิตนะที่จะนำไปสู่ นะ ที่เป็นกลางเป็นกลางต่ออะไรเป็นกลางต่อ นะตัวกามสุขัลลิกานุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยค นะกลางไม่ได้แปลว่าอยู่ตรงกลางเป๊ะนะ <laughs> คือไม่เหวี่ยงไปข้างใดข้างหนึ่งนะไม่หมกมุ่นในกามจนเกินไปแค่ว่ากามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าพอใจนะ แล้วก็ไม่หนักไปทาง ซาดิสทรมานตัวเองจนเกินเหตุอะไรเงี้ยนะ แล้วทีนี้ถ้าเราไปดูตัว องค์ธรรมจริงๆเนี่ยอย่างเช่นคำว่า สัมมาทิฏฐิเนี่ยซึ่งเป็นองค์มรรคข้อแรกเนี่ย สัมมาทิฏฐิเนี่ย นะตัวองค์ธรรมจริงคือตัวปัญญา นะหรือตัวทิฏฐิ ที่เป็นตัวสัมมาคือตัวปัญญาเนี่ยนะปกติเวลาอะไรเรียกว่าทิฏฐินะท่านมักจะมุ่งไปที่ ความหมายของคำว่ามิจฉาทิฏฐิซะมากกว่าเวลาเราไปเห็นนะถ้าโดยเฉพาะใน หลายที่นะเช่นใช้ ทิฏฐิที่มาคู่กับมานะอย่างเงี้ยนะ มานะทิฏฐินะทิฏฐิมานะพวกนี้นั้นหมายถึงตัวมิจฉาทิฏฐิ นะท่านก็เลยใส่คำว่าสัมมาที่แปลว่าถูกต้องหรือแปลว่าชอบเนี่ย ความเห็นชอบนะหรือถ้าเราไปดูในภาษาอังกฤษท่านจะใช้ คำว่า right view right understanding เนี่ยนะก็คือเข้าใจอย่างถูกต้องนะบางทีเห็นชอบแล้วก็งงนะ สวดแล้วอะไรว่าเห็นชอบคืออะไร หรือ ไปเห็นหรือไปดูไอ้ที่ชอบหรือยังไงอะไร แต่พอเห็นความหมายของภาษาอังกฤษว่าอ๋อความเข้าใจอย่างถูกต้องทีนี้มันเข้าใจเรื่องอะไร ก็เข้าใจเรื่องของชีวิตนะไม่มีเรื่องอื่น นะอย่างเช่นเข้าใจว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือต้นเหตุของทุกข์จริงๆเนี่ย แค่ข้อแรกนี่ก็ตายแล้วอาตมาว่านะคนโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้สนใจศึกษา ตัวหลักธรรม มาก่อนนี่ก็จะเข้าใจว่าอยากได้อะไรแล้วไม่ได้นั่นแหละคือทุกข์ อะไรเยอะนะ หรือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอะไรคือทุกข์เนี่ยนะส่วนมากเราก็มักจะมุ่งไปทางเรื่องพวกนั้น นะ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงตัวหลักธรรมจริงๆตัวขันธ์ห้าทั้งหมดนั่นแหละคือทุกข์คือทุกข์ในอริยสัจ ขันธ์ห้าทั้งหมดขันธ์ห้าคืออะไรล่ะก็คือกายกับใจนะองค์ประกอบที่มันมารวมกันมาเป็นชีวิตเนี่ยก็คือกายและใจ หรือรูปและนามทั้งหมดนี่แหละ นะเมื่อขยายออกไปแล้วก็คือขันธ์ห้า นะมันเป็นก้อนทุกข์อยู่โดยธรรมชาตินะต้องบอกว่างั้นนะ มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นะมันอยู่ในสภาวะบีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะ พอบีบคั้นมันจึงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้จึงต้องเปลี่ยนแปลง แปรปรวนอะไรพวกนี้นะไม่เสถียรไม่มั่นคงเนี่ย นะความหมายของเขา นะคือความหมายของว่าทุกข์ นะ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจว่าทุกข์จริงคืออะไรเนี่ยพระเจ้าก็จะตรัสสรุปว่า นะความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าหรืออุปาทานขันธ์ นั่นแหละคือตัวทุกข์เนี่ยนะ ถ้าเราจับประเด็นอย่างนี้ได้นะมันจะง่ายขึ้นต่อการใช้ชีวิตนะอาตมาว่านะอันนี้แค่ เป็นปัญญาเบื้องต้นแค่นั้นนะ ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิของพระอริยเจ้านะถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิของพระอริยเจ้าเช่นพระโสดาบันซึ่ง ท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีทิฏฐิที่มั่นคงละ นะ ก็คือไม่กลับมาเป็นมิจฉาทิฏฐิละ นะปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นสัมมาทิฏฐิเดี๋ยวก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างเงี้ย นะ ช่วงไหนที่ ประสบกับอารมณ์ที่ดีหน่อยนะ อารมณ์ที่น่าพอใจหน่อยประสบกับเหตุการณ์ที่ดีหน่อยก็จะรู้สึกว่าอยากทำดีอยากทำบุญอยากช่วยเหลือคนนั้นคนนี้สังเกตไหมคนทั่วไปมักเป็นอย่างนั้น นะ แต่เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมาบางคนเริ่มเพี้ยนแล้วอันนี้เห็นมาหลายคนแม้กระทั่งพระก็เป็นนะ เริ่มไปเที่ยววิ่งไปบนบานศาลกล่าว นะไปทำพิธีกรรมอะไรพิสดารวิ่งไปหาสายมูแล้วทีนี้นะ อันนี้บางทีก็เป็นสัมมาทิฏฐิบางทีก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอันนี้ปุถุชนทั่วไป นี่ถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อไอ้การที่จิต การที่อุปทานมันครอบงำจิตแล้วก็เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า กายใจนี่คือตัวกูของกูนี่แหละมันคือต้นเหตุแห่งทุกข์เพราะโดยธรรมชาติของ ร่างกายหรือธรรมชาติของจิตใจยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ยังไงก็เสื่อม ไปโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วแก่ตัวลงไปทุกวันแล้วก็มีทุกข์โน่นทุกข์นี่โผล่ขึ้นมานี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นี่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่เป็นปกติแล้วเราเห็นว่ามันไม่เป็นปกติแล้วอยากจะให้มันกลับมาเป็นปกติอย่างเงี้ยนะมันก็จะยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่แค่นั้นเอง ถ้าไม่ยอมรับมันขึ้นมานะ มันอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์อ๋อความอยาก ที่จะเห็นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรคือ การดับทุกข์ก็ดับที่ความอยากนั่นไงนะนิโรธคือดับที่ตัวตัณหานั่นแหละ แล้วอะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์8นะเพราะในตัวสัมมาทิฏฐิต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเลยก่อนอื่นเลยนะ นี่ถ้าเราไปดูอีกหลายที่ก็จะเห็นว่าท่านขยายอีกเยอะมากเลยอย่างเช่น นะสัมมาทิฏฐิคือมีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าอะไรคือกุศลอกุศล อะไรคือเหตุของกุศลอะไรคือเหตุของอกุศลอะไรคือกระบวนการทำงานของธรรมชาติ ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ย พูดง่ายๆคือ นะมีความเข้าใจอย่างถูกต้องต่อตัวสัจธรรมจริงๆที่เป็นตัว ปรมัตถสัจจะ พูดอย่างนี้งงเลยนะ อะไรปรมัตถสัจจะ คือความจริงแท้ๆที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นนะไม่เกี่ยวว่า นับถือศาสนาไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะตัวปรมัตถสัจจะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นอย่างเช่น นะ กุศลอกุศลเนี่ยเป็นปรมัตถสัจจะใช่ไหมคุณจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาก็ช่างเวลาโทสะเกิดขึ้นจิตใจก็ขุ่นมัวนี่ของจริงเป็นอย่างนี้เวลาโลภะเกิดขึ้นจิตใจก็ไปยึดติด เพลิดเพลินพอใจ อะไรอย่างเงี้ย เวลาโมหะเกิดขึ้นก็หลงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่รู้ตามความเป็นจริง นะเวลากุศลเกิดขึ้น แม้เราไม่นับถือศาสนาใจก็เป็นกุศลได้ใช่ไหมล่ะ เวลากุศลเกิดขึ้นจิตก็ปลดโปร่งโล่งเบา นะอยากทำความดีอยากช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะอันนี้คือปรมัตถสัจจะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ย เราจะเชื่อเรื่องศาสนาหรือไม่เชื่อยังไงเราก็ต้องเจอสภาวะพวกนี้อันนี้ทางกายนะ เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังอันนี้คือตัวปรมัตถสัจจะมันเป็นความจริงสากล ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาไหนทั้งนั้นแหละมันเป็นธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้ นะ อย่างคำพูดง่ายๆที่หลวงพ่อชาท่านยกมาเป็นตัวอย่างเช่น นะป.4 หรือด็อกเตอร์เวลาโกรธขึ้นมาก็โง่เท่าๆกันนั่นแหละอย่างเงี้ยนะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าโทสะนั้นเป็นความจริงสากล เป็นปรมัตถสัจจะเป็น ultimate truth นะ เป็นความจริงแท้ๆอยู่อย่างนั้นเลย นะคุณจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะเวลาโกรธขึ้นมามีค่าเท่ากัน นะหรือคนกับหมาก็มีค่าเท่ากันในเวลาโกรธ <laughs> นะจิตใจก็ร้อนรนกระวนกระวายเหมือนกันหมดอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็ลองไปสังเกตจิตตัวเองทีนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างน้อยก็เข้าใจในเชิงปริยัติ ในเชิงวิชาการนี้ก่อนนะว่าอ๋ออันเนี้ยคือตัวสัมมาทิฏฐินะอย่างน้อยก็เข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนอย่างเงี้ย นะ มันถึงจะสัมมาสังกัปปะได้นะ <laughs> มันถึงจะมีความคิดที่ถูกต้องขึ้นมาได้นะ นี่คือตัวอริยมรรคเห็นไหม ทีนี้ความคิดที่ถูกต้องนะเวลาที่ท่านเจาะจงนะก็จะบอกว่า คิดที่ จะไม่ พยาบาทคิดที่จะไม่เบียดเบียนอย่างเงี้ยนะ อะไรเนี่ยก็คือไอ้ตัวเมตตากรุณาเนี่ยเวลามีความคิดที่เมตตาต่อผู้อื่น คิด มีความกรุณาต่อผู้อื่นคิดที่จะออกจากกามหรือพูดภาษามนุษย์ง่ายๆคิดที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนบ้างเนี่ยนะฮะอะไรที่เคยยึดเคยติดอยู่ก็ถอยออกมาซะมั่งนะจะได้รู้ว่าไม่มีบางอย่างไม่มีมันก็อยู่ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรอย่างที่คนอื่นเขาวิ่งหากันอยู่ตอนนี้ก็ได้ไม่ต้องวิ่งไปตามกระแสของสังคมของโลกมากนักเนี่ย เราก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างเงี้ยนะเนี่ยมีความคิดที่มันถูกต้องขึ้นมาอย่างนี้นี่แค่ระดับความคิดนะ ยังเอาเข้าจริงก็ยังไม่ได้ออกจากกามจริงๆหรอก ก็ยังเอาว่ากามในที่นี้หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจที่เขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้า ยังไงชีวิตมนุษย์ก็ต้องอาศัยกามคุณเหล่านี้ หนีก็ไม่ได้นะ ก็คือไม่ได้ เห็นรูปที่สวยเสียงก็เพราะกลิ่นน้ำหอมรสอร่อยอร่อยสัมผัสที่นุ่มนวลที่ตัวเองพอใจนี่ นะชีวิตมันจะแห้งแล้งมากนะเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอาหารอย่างหนึ่งนะอาหารอย่างหนึ่งของจิตนะ เราไม่ได้กินเฉพาะข้าวปลาอาหาร อย่างเดียวเท่านั้นนะอันนั้นเป็นอาหารทางร่างกายแต่อาหารของใจเนี่ยก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะเขาเรียกว่าผัสสะอาหาร นะ นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผัสสะที่กระทบเหล่านี้แหละมันช่วยทำให้จิตใจมันชุ่มชื่นอย่างเงี้ยไม่งั้นเราคงไม่ต้องเที่ยวไปตะเวนเที่ยวประเทศโน้นประเทศนี้กันหรอกใช่ไหมล่ะ นะเวลาเบื่อขึ้นมาไปชายทะเลสักหน่อยถามว่าไปดูอะไร ก็ไปดูรูปสวยๆ นะ ไปเทคขับผับบาร์ไปนั่งไปนอนฟังเพลงสักหน่อยเอา ฟังเพลงทำอะไรก็ฟังเสียงเพราะๆแค่นั้นเองมีอะไร นะนี่คือตัวกามคุณแต่ว่าถ้าไม่มีอยู่ได้ไหมเฮ้ยไม่มีก็อยู่ได้อย่างเงี้ยนะ คิดจะออกจากมันมั่งอย่าไปติดกับมันมากเกินไปทีนี้ถ้าจะพูดในที่มันเห็นรูปธรรมชัดๆเลยก็เนี่ยติดอยู่กับมือถือ คลิปโน่นคลิปนี่อะไรทั้งวี่ทั้งวันนี่นี่คือตัว กามคุณทั้งนั้นนะ มันก็ออกจากมันถอยออกมาจากมันมั่งมัน ไอ้ตัวปัญญาเนี่ยสองข้อแรกเนี่ยซึ่งเป็นตัวปัญญาเนี่ยนะอันนี้ต้องมีนำมาก่อน นะเพื่อที่จะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองให้มันถูกต้องเนี่ยนะ สองข้อแรกนะสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปนะสัมมาวาจาไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ นะสัมมากัมมันตะคือกระทำอย่างถูกต้องก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะนะ นะครับประกอบอาชีพสุจริตนะสามข้อนี้เป็นเรื่องของศีล ใช่ไหม พอพูดถึงสามข้อนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเราก็ทำมันอยู่แล้วนี่หว่าสังเกตไหม ปกติเราก็ทำกันอย่างนี้อยู่แล้วนะชีวิตดำเนินการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวฆ่าใครเขาไม่ได้มานั่งตบยุงอยู่ทุกวี่ทุกวันอะไรขนาดนั้น นะ ไม่ได้ไปเที่ยวหลอกลวงใครเข้าอยู่แล้วนะปกติชีวิตเราก็ทำกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำนะบางทีก็ทำถูกต้องบางทีก็ทำผิดพลาด นะแต่แค่ปรับนิดเดียวแค่นั้นเองว่าเอาละต่อไปเราจะระมัดระวังไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขา ทั้งทางกายทางวาจาอย่างเงี้ยนะในเรื่องของศีลทั้งนั้นเลย นะเดี๋ยวกันก็อย่าเบียดเบียนตัวเองด้วยนะ ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเองนั่นแหละคือเรื่องของศีลทั้งหมด นะทีนี้สามตัวสุดท้ายอันนี้ลงลึกหน่อยคือสัมมาสติ คือการนึกรู้ที่กายเวทนาจิตธรรม นะสัมมา วายามะก่อนนะสัมมาวายามะคือมีความเพียรที่ถูกต้องเพียรที่จะละกุศลเจริญกุศล นะเพียรที่จะทำให้กุศลเกิดขึ้นเพียรที่จะ นะ ระมัดระวังไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นในความเพียรสี่อย่างนะ อันนี้เป็นความเพียรภายในไม่ใช่ความเพียรภายนอกนะต่อให้นอนติดเตียงอยู่ก็มีความเพียรชนิดนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยขยันทำงานทำการยังเลยเพียรแต่เฉพาะข้างนอก แต่ทำด้วยความโลภอย่างเงี้ยนะ อยากจะเอาชนะคนอื่นอยากให้คนอื่นเขายอมรับ มี passion ในการทำงานอยากจะ success อยากจะประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นทำไปก็งกไปทำไปก็โลภไปทำไปก็เครียดไป นะถ้าอย่างนั้นแปลว่ามีเฉพาะความเพียรภายนอก มันไม่ได้รักษาจิตให้เป็นกุศลเพราะฉะนั้นก็รักษาจิตให้เป็นกุศลด้วย ทำเต็มที่เลย นะแต่อย่าไปคาดหวังผลมากนักนะไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมนะ เพราะว่ามันยังมี บริบทอื่นๆที่อาจจะทำให้ผลที่เราหวังเอาไว้มันอาจคลาดเคลื่อนไปก็ได้นะ ยิ่งไม่คาดหวังยิ่งผิดหวังน้อย นะยิ่งทำงานด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเงี้ย นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะสัมมาวายามะนี่ต้องมีนะสัมมาสติระลึกรู้ที่กายเวทนาจิตธรรมสัมมาสมาธิคือเรื่องของฌานตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงจตุตถฌาน อันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกตัวเองละ นะเพราะสามตัวนี้เป็นเรื่องของ สมาธิเป็นเรื่องของ อธิจิตตสิกขาเป็นการพัฒนาจิตนะเป็นตัวที่จะพัฒนาจิตโดยตรง ศีลนี่มันพัฒนากายพัฒนาวาจาไหมตัวสมาธินั่นเป็นตัวพัฒนาจิตตัวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่เป็นตัวพัฒนาปัญญา นะ เพราะเราจะเห็นได้เลยว่ากระบวนการที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในเรื่องของอริยมรรค นะมันเป็นเรื่องของการที่จะนำไปสู่ ความดับทุกข์ได้จริงๆนะอย่างแรกเลยคือศีลมันดับทุกข์ทางกายทางวาจาแล้วไม่ไปล่วงเกินคนอื่นเขา เมื่อไม่ล่วงเกินคนอื่นเขาทางกายทางวาจา นะการที่จะถูกคนอื่นเขาล่วงเกินมันก็ลดลงไปด้วยนะผลแห่งกรรมมันก็ในฝ่ายกุศลก็ส่งผลแทนอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอจิตตั้งมั่นมั่นคงจิตเป็นกุศลอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอมีสติ นะรู้ทันตัวเองรู้ทันกายใจของตัวเองเป็นประจำอย่างเงี้ยนะความทุกข์ก็แทบจะเบียดเข้ามาในใจไม่ได้เลยนะแทรกเข้ามาในใจแทบไม่ได้ นะมันเป็นอย่างนั้น นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็มี growth mindset ถ้าจะพูดภาษายุคนี้นะ มี growth mindset เห็นไหม นะ มันมี mindset ที่มันถูกต้องแต่แรกเริ่มเนี่ย นะก็จะมองเห็นมุมมองเห็นโลกอย่างถูกตรงนะ ไม่โลกสวยจนเกินเหตุหรือไม่ใช่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป นะอะไรเกิดขึ้นก็จะเห็นทั้งสองมุมก็คือทั้งมุมที่ดีและไม่ดีและทางออก นะอะไรดีอะไรไม่ดีและทางออกที่ทางออกจากตรงนี้ นะวิธีการแก้ไขจัดการเรื่องนี้คืออะไรพูดง่ายๆนะ มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง นะ นี่สรุปสั้นๆง่ายๆในเวลา10นาทีนี้นะฮะ นะ15นาทีเนี่ยนะ สรุปเรื่องของมรรคแปดที่เราสวดกันเมื่อเช้านี้นะวันนี้ขอสวดก่อนเวลา10นาที นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปสอบอารมณ์นะ เดี๋ยวทำวัดสวดมนต์เย็นกัน